สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันดีครับ เป็นวันมงคลนะครับ เป็นวันที่5 ธันวา นะครับ วันพ่อแห่งชาติครับ วันนี้ก็ มีน้องนะครับ อยากทราบว่า มีคำถามมานะครับ มีคำถามน้องแกมีคำถามมา ว่าอยากทราบว่า มีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกันนะครับ ทำไม ถึง สีผิว ความเก่า ถึงไม่เหมือนกัน สักเล่มเลย นะครับ คราวนี้ พอน้องแกถามมาแบบนี้ก็ เราก็ต้องมาทำเป็นคลิปกันเลยละครับ เพื่อจะตอบน้องแกนะครับ แล้วก็จะให้ทุกคน ที่ศึกษามีดหมอนะครับ ได้รับทราบด้วยนะครับ ท่านที่รู้แล้วก็ดีนะครับ ท่านที่ ยังไม่รู้ก็ดีนะครับ เมื่อฟัง เพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ หรือจากเก็บคำที่ผมพูดนะครับคำที่ผมแนะนำนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ ก็ เป็นขั้นพื้นฐานที่ดีเหมือนกันนะครับ อย่างที่น้องแกถามมาว่ามีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมกับมีดหมอหลวงพ่อกันเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ คือสีผิว นะครับ สีผิวของงา ความเก่านะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยเหตุที่เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เพราะว่าการใช้บูชานะครับ ของแต่ละท่านนะครับ ในสมัยนั้น นะครับ พกติดตัวนะครับ หรือบางท่านก็เก็บไว้ที่บ้าน หรือบางท่านก็ พกติดตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตาม ความคิดผมนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ที่บูชามีดหมอเนี่ยนะครับ ก็จะพกติดตัวกันทุกคนนะครับ เพราะด้วยความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิม ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อกันนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนั้นนะครับ ยุคสมัยนั้น เป็นยุคที่เรียกว่า สงครามโลกนะครับ การมีเครื่องรางติดตัวเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ ที่ไว้ป้องกันตัวนะครับ ทั้งคุณไสยมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัด และยุคนั้นน่ะเป็นยุคที่ บุกป่าฝ่าดง <laughs> นะครับ เป็นยุคที่เรียกว่าอยู่ดงดิบกันเลยล่ะครับ ไม่เหมือนกับยุคนี้นะครับ ยุคนี้เป็นยุคไฮเทค <laughs> นะครับ ยุคนั้นก็เลยคนที่บูชาเนี่ยตั้งด้นด้นนะครับ ไปบูชาที่วัดนะครับ เพราะด้วยจิตศรัทธาเท่านั้นนะครับ ถึงจะไปได้นะครับ การเดินทางไปวัดหนองโพสมัยนั้นนะครับ 2480 เนี่ยนะครับ ต้องนั่งรถไฟแล้วก็เดินเข้าไปในวัดนะครับ ไปนอนในวัดนะครับ ถึงจะได้มีดหมอมาบูชาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าสั่งทางออนไลน์เหมือนสมัยนี้นะครับ เราต้องนึกถึงความเป็นจริงสมัยนั้นนะครับ ว่าแล้วแต่ละคนเนี่ยต่างที่เดินทางไปบูชาเนี่ยต้องมีจิตใจที่ศรัทธาเคารพนะครับ และอยากได้บูชามีดหมอมาบูชาติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัวกันทุกคนครับ ดังนั้นการได้มาบูชาแล้ว ทุกคนจึงพกติดตัวกันแทบทุกคนนะครับ แล้วก็ส่งผลให้มีดหมอแต่ละเล่มเนี่ย มีความช้ำ มีความคลาสสิกพูดง่ายๆนะครับ อย่าไปพูดว่าช้ำเลยนะครับ <laughs> ต้องพูดว่าคลาสสิกนะความคลาสสิกของแต่ละเล่มเนี่ยจึงไม่เหมือนกัน นะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อการพกติดตัวแล้วเนี่ย มีดหมอของ เหื่อนะครับของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดหลายคลิปหลายครั้งนะครับว่า คนเราเนี่ยมีทั้งเหื่อเค็มและเหื่อเปรี้ยวนะครับ ดังนั้นเมื่อแต่ละคนนั้นมีเหื่อไม่เหมือนกันเนี่ย ก็เลยเหื่อเนี่ยก็เลย มีผลนะครับ กับวัสดุเช่นงาแหนเงินใบเหล็ก นะครับ ทำให้มีการ มีปฏิกิริยาทางเคมี <laughs> พูดง่ายๆนะครับ กับวัสดุพวกเช่นงานะครับ ใบมีด แหนเงินมาประมาณนี้นะครับ จึงให้สิ่งพวกนี้ จึงไม่มีความคลาสสิกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคนเหือเค็มนะครับคนเหือเค็มก็จะทำให้วัสดุที่วัสดุ <laughs> เช่นแหนเงินใบเหล็กเนี่ยมีความผุกร่อน อย่างคนเหือเปรี้ยว ก็จะทำให้พวกแหนเงินเนี่ย มีการ เงา สดใส ยิ่งใช้ยิ่งเงาผมสังเกตไหมครับว่าคนสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเนี่ยใส่ทองกันนะสมัยก่อนคนแก่ใส่ทองเนี่ยนะครับ บางคนก็ใส่สุกบางคนก็ใส่หมองอย่างเช่นนาคก็เหมือนกันอย่างยกตัวอย่างอย่างย่าผมเนี่ยครับแกใส่นาคมาตั้งแต่ เป็นสาวนะครับแกก็ใส่ของแกเส้นเนี่ยนาคเนี่ย นะครับก็ใส่จนแบบจนทุกวันนี้นะครับ จนทุกวันนี้ นาคเส้นนั้นสุกอย่างกระทองเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าแกเป็นคนเหือเปรี้ยวนะครับเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะอันนี้เมื่อ เมื่อเหงื่อคนเราเนี่ยมีปฏิกิริยากับ เคมีทางแหนเงินใบมีดก็เลยส่งผลให้มีดแต่ละเล่มเนี่ยมีความคลาสสิกไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างยกตัวอย่างให้ดูนะครับวันนี้น้องเขาอยากรู้เราก็เลย ยกตัวอย่างเอามาให้ดูกันเลย เป็นบางอย่างเพราะว่าดูที่เอาเข้ากล้องแล้วมันได้แค่นี้นะครับมันมากกว่านี้ไม่ได้นะครับได้เต็มแค่นี้เลยนะครับเนี่ยอย่างเช่น หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อเดิมเล่มนี้เห็นไหมครับเนี่ยอุ้ย นี่ครับเนี่ย คนที่ใช้เนี่ยเป็นคนเหือเค็มนะครับแล้วก็ การใช้เนี่ย ใช้แบบสมบุกสมบันนะครับ เนี่ย เหน็บพกติดตัวตลอดเลยทำให้พวก แหนเงินเนี่ย ช่วงนี้ขาดไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยขาดไปเลยนะครับกิ่วตามกาลเวลา เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเพราะว่า พกติดตัวตลอดพอพกติดตัวตลอดปุ๊บก็ส่งผลให้กับ พวกงาเนี่ย นี่ฮะ มีความฉ่ำนะฮะมีความฉ่ำแล้วก็คลาสสิกไปอีกแบบเห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่ดูความคลาสสิกของงาเห็นไหมครับ นี่มีการปีลั่นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูเนื้อเหล็กนี่เห็นไหมครับเหล็กก็มีเป็นสนิมเมื่อเป็นคนเหือเค็มสนิมก็จะกินแบบนี้นะครับ นี่ครับไม่ได้กินพุนทั้งเล่มนะครับกินแบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ยนี่คือ ความส่ง ผลของเหงื่อนะครับที่ทำให้ พัสดุพวกแหนที่เป็นเงินเนี่ยนะครับกับงาเนี่ยนะครับมีปฏิกิริยาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็แตกลายงาฉ่ำเนี่ยอย่างเงี้ยมีด100 ปีต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้มีความคลาสสิกแบบนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะเอามาวางทุกเล่มเนี่ยไม่มีเล่มไหนที่เหมือนกันเลยนะครับแต่ละเล่มนั้นต่างสีความงาเนี่ยก็จะสีออกไป แต่ก็มีความช้ำเหมือนกันนะครับมีความช้ำเหมือนกันแต่พูดถึงสีเนี่ยก็มีความที่ยัง ไม่เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมมันอยู่ที่การใช้นะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับนี่เจ้าของเดิมท่านทำนาคหุ้มไว้นะครับทำนาคหุ้มแหนเนี่ยนาคเนี่ยนะครับทำหุ้มชุดแหนไว้นี่นะครับ นี่ฮะนี่ดูความเก่าของงานะครับ นะกล้องก็ไม่ค่อยซูมเลย <laughs> นี่เห็นไหมครับนี่ดูความเก่าของงานะครับเห็นไหม ดูใบเหล็ก นี่ครับเจ้าของเดิมทำนาคหุ้มหมดเลยนะครับมา นี่เห็นไหมครับนี่ นี่แหละครับสิ่งพวกนี้มันมีผลนะครับดังนั้น การที่เห็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมอหลวงพ่อกันช้ำเนี่ยเราควรไปติว่ามีดช้ำอะไรเงี้ยอย่าไปติเลยครับเราเรียกว่าคลาสสิกนะครับเพราะแต่ละเล่มนั้นต่างก็ บูชาไม่เหมือนกันนะครับอย่างนี้เล่มนี้ของหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อ นะครับปี 2529 ก็ยังไม่เก่ามากเล่มนี้และเล่มนี้เจ้าของเก็บได้ดีนะครับก็เลยทำให้ พวก แหนพวกงาเนี่ย ยังสวยงามนะครับ นะแล้วค่อยๆดูกันทีละหน่อยนะครับ อย่างหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับเจ้าของท่านก็ ทำแหวนครอบไว้นะครับกันงาปีกงาลั่นนะครับแต่ก็ ให้ดูคลาสสิกไปอีกแบบเห็นไหมครับ นะครับยังถ้าเกิดอยากจะชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ไปดูในคลิปวิดีโอครั้งที่ทำมาแล้วก็ อันนี้ผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับสิ่งเนี่ยเล่มทุกเล่มเนี่ยนะครับเอากลับไปย้อนดูได้นะครับนะ เนี่ยคือปฏิกิริยาทางเคมี <laughs> เหงื่อคนเนี่ยเหงื่อเราเนี่ยแหละครับ มีทั้งเปรี้ยวและเค็มก็ไม่ส่งผลต่อสิ่งพวกนี้นะครับอย่างชุดแหนที่ฝักนี่เป็นชุดแหนทำใหม่ นะครับเป็นชุดแหนทำใหม่แต่ก็ทำมาไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้วเห็นไหมครับก็มียัง มีความเก่าแล้วนะเพราะว่า โดนเหงื่อนะครับนะ นี่เห็นไหมครับนี่ก็คือชุดแหนทำใหม่เหมือนกันนะครับแต่ก็มีความเก่านี่นะครับนี่คือ เห็นไหมแต่ละเล่มนั้น งานจะมีความ คลาสสิกแต่ละเล่มนั้น ไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่เหมือนกันก็คือจะต้อง มีรากผักชี มีรากผักชีแตกให้เห็น เพราะว่างาเก่านะเห็นไหมนี่นะครับเก่าธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ มา ผิดกับงาชุบงาทอดนะครับมา เห็นไหมครับแต่ละเล่มเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดูความเก่าของงานี่นะครับ เนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คลาสสิกนะครับ เห็นปีเห็นลั่น เห็น ช้ำแบบนี้เราบอกว่าโอ้ยมีดไม่สวยมีดช้ำนะครับอย่างเงี้ยเจอแล้วโอ้ยมีดช้ำเราต้องนึกถึงสภาพความเป็นจริงว่ามีดในยุคนั้นน่ะเขาใช้นะครับใช้บูชาติดตัวนะครับจึงมีความช้ำเป็นธรรมดานะครับนะมีความช้ำเป็นธรรมดาเพราะว่าผ่านกาลเวลามาเนี่ย70-80 ปีแล้วนะครับอย่างมีดหลวงพ่อกันเล่มนี้นะครับเนี่ย นะ ก็มีความช้ำเป็นธรรมดาและผ่านเวลาการเวลามา 70-80 ปีต้องมีความช้ำมั่งนะครับจะให้สวยวิ่งเหมือนมีดเมื่อทำเสร็จเมื่อวานนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นะต้องค่อยๆดูกันนะครับ มา อย่างนี้อย่างเล่มนี้เล่ม มีดปี 2530 อย่างเงี้ยนี่นะความเก่าของงาก็ยังมีให้เห็นนี่มีความแห้งของงาอย่างเงี้ยนะครับมีความแห้งของงา มีความอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็ยังมีความแห้งให้เห็นนะครับแล้วจะไปบอกว่ามีด หลวงพ่อเดิมต้องให้ใสสวยเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ นี่ เห็นไหมครับไม่ค่อยดูนี่นะครับแล้วก็ ความช้ำเนี่ย มันเป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับอย่าไปเรียกว่าช้ำนะครับผมก็พยายามจะเรียกว่าคลาสสิกอยู่นะครับว่ามีดพวกนี้มีความคลาสสิกในตัวของตัวแต่ละเล่มนะครับ มีความคลาสสิกแต่ละเล่มนะครับแต่ละเล่มนั้นมีความคลาสสิกเฉพาะตัวนะครับไม่ใช่ว่าจะไปเลียนแบบกันได้เลยนะครับความคลาสสิกเนี่ยนะครับความเก่าเนี่ยนะครับจะไปเลียนแบบกันไม่ได้เลยนะครับนะเพราะสิ่งพวกนี้มีความเก่า มีความคลาสสิกในตัวเฉพาะเล่มนะครับแต่ละเล่มนั้นต่างก็มีมนต์เสน่ห์นะครับมีความคลาสสิกที่สวยงามนะครับเราต้องยอมรับก่อนว่ามีดเนี่ยสร้างมากี่ปีนะครับ มีความคลาสสิกแบบไหน ดังนั้นนะครับพอไปเห็นมีดช้ำเนี่ยอย่าไปตินะครับอย่าไปตินะครับผมไม่เคยตินะครับมีดที่ช้ำเนี่ยเรามันจะไม่ติเพราะ เราต้องรู้ด้วยว่าที่ช้ำเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของมีดเดิมท่านเนี่ยศรัทธาท่านจึงพกติดตัวนะครับ ท่านจึงพกติดตัว เพราะความศรัทธานะครับในยุคสมัยนั้นบุกป่าฝ่าดงกันนะครับการจะไปป่าการจะ บุกไล่ ถางไร่ทำนาเนี่ยทุกคนในยุคนั้นนะครับต้องยอมรับว่ามีเสือสมิง นะครับมีเสือ มีผีโป่ง <laughs> เป็นยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้านะครับ สิ่งพวกนี้ มีจริงนะครับมีจริงนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับดังนั้นการ ที่ หลวงพ่อเดิมนะครับท่านได้ทำมีดหมอเนี่ยท่านก็มีเจตนานะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาติดตัวป้องกันสิ่งพวกนี้แหละครับนะไม่ได้ว่า จะเอาไว้ทำเพื่อไว้เป็นอาวุธนะครับมีดหมอเนี่ยก็ต้องอธิบายกันนิดนึงครับมีดหมอนี่ไม่ใช่อาวุธนะครับมีดหมอเนี่ยเป็นสิ่ง ที่เอาไว้กันคุณไสยมนต์ดำนะครับเอาไว้ปราบ สิ่งอัปมงคลทั้งปวงนะครับ พวกเสือสมิงเสือ ผีโป่งผีป่าอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งพวกนี้ เป็นสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นนะครับดังนั้น จึงมีมีดหมอติดตัวเนี่ยทุกคนต่างก็อุ่นใจนะครับ นะครับคราวนี้ออกพูดไปนู่นแหละคราวนี้น้องก็คงจะเข้าใจนะครับว่า มีดหมอเนี่ยทำไมถึงมีความคลาสสิกไม่เหมือนกันในแต่ละเล่มเนี่ยครับให้ผมมาให้ดูเนี่ยกี่เล่มแล้วเนี่ยนะครับทุกเล่มเนี่ยไม่เคยมีความคลาสสิกที่เหมือนกันแม้แต่เล่มเดียวเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ คนที่บูชามีดหมอในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยต่างก็มีความศรัทธานะครับในบารมีนะในบารมีในมีดหมอนะครับดังนั้นต้องทุกคนที่ พกติดตัวเนี่ยก็เลย มีความคลาสสิกแต่ละเล่มไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ มีการย่นเลย <laughs> เพราะว่าศรัทธาพกแม้แต่ตอนนอนก็คงจะเอาไว้บนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยทำให้พวกนี้มีการยับนะครับแต่ยับอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจนะครับเราก็ภูมิใจเราไม่เคยติเลยนะครับว่ามีดที่ยับแบบนี้แล้ว ไม่สวยผมไม่เคยติเลยนะครับผมกลับมีความภูมิใจนะครับว่าเจ้าของมีดท่าน คนที่ท่าน บูชาคนแรกเนี่ยนะครับท่านคงจะมีใจศรัทธาอย่างจริงจังนะครับถึงได้พกติดตัวจนเกิด สิ่งพวกนี้ ให้เราเห็นนะครับว่า มันเกิดจากการบูชานะครับการพกติดตัวนะครับจากเจ้าของมีดเล่มคนเดิมนะครับเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผม ภูมิใจนะครับที่เก็บนะครับไม่มีติว่าช้ำนะครับผมจะไม่มีติว่าช้ำนะครับผมกลับภูมิใจนะครับที่ได้บูชา มีดหมอต่อจากท่านมานะครับว่า ท่านนั้นบูชาอย่างไรผมก็มีใจศรัทธาบูชาเช่นกันนะครับผมจะไม่ตินะครับบางคนจะติว่ามีดช้ำมีด ไม่สวย ซื้อแพงแล้วหาเล่มที่สวยดีกว่าอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมจะ ไม่ตินะครับยิ่งคลาสสิกยิ่งช้ำยิ่งคลาสสิกยิ่งชอบนะครับ <laughs> นะครับยิ่งช้ำยิ่งคลาสสิกยิ่งชอบนะครับสไตล์ของถุงเงินพิมพ์หนูครับ <laughs> นะครับเนี่ยนะครับอย่างมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับคิดดู คนที่ศรัทธาเนี่ยจะศรัทธาขนาดไหนถึงได้ พกติดตัว ได้มีความ ช้ำมีความคลาสสิกขนาดนี้นะครับมาก็เนี่ยก็ต้องพกด้วยใจที่ศรัทธาจริงๆนะครับ <laughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า น้องคงจะได้รับความรู้นะครับ เพิ่มนะครับเพิ่มเติมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดข้องใจตรงไหนก็ทักถามได้อีกนะครับผมก็จะมาทำมีเวลาว่างๆเมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปให้ ได้ชมกันให้ได้รู้กันนะครับและการรู้แต่ละครั้งนั้นผมจะไม่ได้บอกคนเดียวนะครับผมจะมาทำเป็นคลิปนะครับบอกทุกคนนะครับ คนที่ ใฝ่ศึกษาก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ อันนี้มันเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานนะครับ ที่ผมอธิบายเนี่ยนะครับ ที่ผมอธิบายอยู่นี้นะครับ เป็นการอธิบายขั้นพื้นฐานของการเล่นหามีดหมอนะครับ ที่ถูกทางนะครับ ไม่มีมีดหมอหลวงพ่อเดิม ไม่มีมีดหมอหลวงพ่อกันเล่มไหนที่เล่นแล้วบอกว่าเล่นแค่มันเล่นแค่ชอบนะครับ ไม่มีนะครับ เราต้องเล่นจบคือมีด เก๊คือเก๊มีดแท้คือแท้นะครับ ไม่มีมีดเล่นแค่ทาง ไม่มีมีดเล่นแค่มันนะครับ ไม่มีครับ มีแต่เก๊กับแท้เท่านั้นนะครับนะเอา สำหรับผมนะครับ <laughs> สำหรับผมนะครับเราเล่นกัน เพราะเราต้องเล่นด้วยที่ใจศรัทธานะครับ ใจเคารพบูชาในมีดหมอนะครับ ไม่ใช่เล่นเพื่อแค่ขาย ไม่ได้เล่นเพื่อแค่เล่นมันเล่นทางเล่นได้ไม่ใช่นะครับ มีดหมอนั้นมีเพียงแค่เก๊กับแท้สองอย่างเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามหามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันแล้วก็สายลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อเดิมมา ให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ พยายามแล้วครับ นะพยายามแล้วจะพยายามอีก <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับร่วมเป็นสปอนเซอร์ครับ <laughs> นะครับอันนี้บอกย้ำกันทุกคลิปแล้วครับ ร่วมเป็นสปอนเซอร์กันได้ครับ นะพร้อมเพย์ครับถุงเงินพิมพ์หนูเลยนะครับ พร้อมเพย์ 0896416265 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงได้รับแรงใจแรง ศรัทธา <laughs> นะครับ จากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ ช่วยกดแชร์นะครับ ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ เก็บ ไว้ดูเก็บไว้ เตือนความจำนะครับเอาก็ ช่วยกันแชร์นะครับ คนอื่นที่ไม่รู้จะได้รู้ด้วยนะครับ และคนอื่นที่รู้แล้วก็ได้รู้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ จะ พยายามตอบทุกคำถามที่น้องๆถามนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ